ทุกคนครับ อันนี้เป็นคลิปจากใน TikTok นะครับ user ที่ชื่อว่า Junel Dominic นะครับ ซึ่งน่าจะเป็น map Subway Surfer นะครับ เฮ้ย Roblox มี map นี้ด้วยเหรอ สำหรับคุณผู้ชมคนไหนต้องการเติม Robux ราคาโคตรแจ่มมาทางนี้เลย Smoke Buck ร้านบริการรับเติม Robux สูงสุดถึง rate 10 บริการ gift item ทุก map และฟาร์มเวลราคาถูก แถมยังมีจำหน่าย ID ไก่ตันและกล่องสุ่มไก่ตันอีกด้วย อุดหนุนลิงก์ด้านล่างเลยนะจ๊ะ เฮ้ยคุณผู้ชมครับเข้ามาปุ๊บนะ บอกเลยว่าผมแทบไม่ได้ยินเสียงตัวเองเลยนะ คือบอกก่อนนะครับว่า map เนี่ยไม่มีปุ่มไม่ปิดเสียงด้วยนะเนี่ยผมลองดูแล้วนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นที่เลือกตัวละครใช่ไหมอันนี้ click to play ถ้าเราเลือกตัวละครได้แล้วเดี๋ยวผมเลือกตัวธรรมดาแล้วกันครับเฮ้ยนี่ตัวธรรมดาต้องตัวนี้เจคฮึบเฮ้ยเอาว่ะอันนี้คืออะไรอ่ะเป็นกล่องสุ่มเหรอไหนลองสุ่มหน่อยอันนี้คือสุ่มได้ boombox นะครับเอาไว้ทำอะไรอ่ะ boombox ไม่รู้นะเอาไว้ทำอะไรไม่รู้ อันนี้ก็จะเป็นสเก็ตบอร์ดช่วยอะไรวะ เหมือนไม่ได้ช่วยเลยคุณผู้ชมสเก็ตบอร์ดแล้วเนี่ย โอเค เดี๋ยวเราลองไปเล่นดูเลยแล้วกันนะครับผมกับ Subway Surfer but Roblox นะครับ อันนี้คืออะไรวะเนี่ย คุยได้ใช่ไหม How to play where am I ทักทายไปแล้วกันครับ Hi ก็แค่นั้นแหละ ไป ลุยดีกว่า เอาว่ะ อ๋อ เป็น map เหมือนจะให้เดินเล่นแล้วก็เก็บของหรือเปล่าไม่รู้นะครับ เชดเอาว่ะฮึบฮึบเอ้ย โอ้โห มีชนด้วย oh my god อุ้ยเล่นง่ายนะเนี่ย คนเล่นโคตรง่าย ไม่ง่ายก็ไม่รู้จะพูดยังไงแล้วคุณผู้ชมแต่ว่าขี่สเก็ตบอร์ดนี่กระโดดอย่างสูง ได้มาแล้วเปิดได้ Nerf gun What ยิงได้ไหม <laughs> oh my god มาดีเจ๊ก ยิงเจ๊กยิงไม่ได้คุณผู้ชม เดี๋ยวผมจะลองวิ่งไปไกลๆดูแล้วกันนะครับ วิ่งได้ถึงไหนวะเนี่ย ถึงนี้เองเหรอ เฮ้ย จริงจังไหมเนี่ย อ๋อแต่มีวิ่งกลับ โอเคโอเคโอเค มีวิ่งกลับนะครับ อ๋อวิ่งได้แค่นี้เองคุณผู้ชม วิ่งได้ไม่ไกลนะฮะ Nerf gun จริง <laughs> paint มัน paint ใส่คนอื่นได้ไหมเหมือนจะไม่ได้นะครับเฮ้ยลิงเดี๋ยวมีลิงใน map ด้วย โอ้ยคุยกับเขาก็ไม่ได้ ตัวอะไรวะเนี่ยคุณผู้ชม อันนี้มันสปอนบ๊อบสแปร์แควนหรือเปล่าผมจำไม่ได้แล้วนะครับ ตัวฟองน้ำอ่ะเออเฮ้ยมีคูณ5ด้วย คูณไปทำไมก่อน ถามจริง <laughs> ให้ผมคูณไปทำไมวะ ฮึบ โอ้ยกระโดดได้แค่นี้อ่ะคุณผู้ชมมันต้องแบบสเก็ตบอร์ดเท่านั้นนะฮะถึงจะกระโดดได้แบบสูงๆอะนะ มีลิงด้วย ลิงมันมาเกี่ยวอะไรวะเนี่ยแต่ว่าน่าจะวิ่งได้ไกลหรือเปล่าหรือว่าวิ่งได้แค่นี้ผมจะลองวิ่งดูแล้วกันโอ้ยมีกล่องโอ้ยอะไรวะน่ะโอ้ยอยากได้บ้างอ่ะอยากได้บ้างอ่ะโอ้ผมได้นี้มานะครับเป็นสเก็ตบอร์ดแล้วก็รองเท้าจัมป์โอ้ยกระโดดได้สูงจริงกระโดดได้สูงจริงแต่ว่า double jump ไม่ได้คุณผู้ชม โอ้ว้าวใช้ได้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 นะถือว่าเอาจริงนะครับ map ก็ทำเหมือนนะ ถ้าเรียกว่าทำเหมือนSubway หรือเปล่าก็เหมือนเลยนะครับเหมือน Subway เลยแต่ว่ามัน wait what เอ้า เกิดอะไรขึ้นไม่รู้นะครับ Jesus Christ dude เดี๋ยวเปลี่ยนตัวใหม่เลยละกันปึ๊บ ปึ๊บโอ้ย เอ้าชนนิดเดียวผมตายคุณผู้ชมผมตายผมตายแล้ว เฮ้ยเขาตามผมมาคุณผู้ชมไม่นะไม่นะเอ้ยใจเย็นพี่ต้องใจเย็นครับพี่ต้องใจเย็นครับจับผมไม่ได้แล้วครับถ้าผมไม่พลาดแต่ถ้าผมพลาดค่อยว่ากันทำยังไงดีตรงนี้ผมว่าตรงนี้ยากนะโอเค เราผ่านมาแล้วนะครับเราผ่านจุดเดิมมาแล้วคุณผู้ชมเราจะต้องเลี้ยวซ้ายตรงนี้ปึ๊บ ปึ๊บเอาว่ะเอาว่ะเอ้ยตื่นเต้นอยู่นะเนี่ย เลือกอะไรได้เลือกตัวนี้ได้เช็ค โอ้ก็คือเอาของได้ถูกไหมโอเคตอนนี้เหมือนผมจะได้ชุดใหม่แล้วนะครับแต่ว่า เหมือนจะใส่มาไม่ได้เหรอเหมือนเราจะใส่มาไม่ได้คุณผู้ชมไม่รู้ว่าต้องไปไหนต่อด้วยเมื่อกี้โอ้ไม่รอดไม่ผมเศร้านะเนี่ยมันควรจะไปได้ต่อดิคุณผู้ชมใช่ไหมเฮ้ยหมอนั่นกระโดดไปตรงนู้นกระโดดไปได้เหรอ เฮ้ยกระโดดมาตรงนี้ได้คุณผู้ชมน่าจะเข้าได้ไหมเฮ้ยเข้ามาได้ด้วยตรงนี้โอ้ไม่นี่ความลับเหรอครับเนี่ยมันมีให้เราดูด้วยนะครับว่ามีใครแบบกระโดดอยู่บ้างโอ้ยความลับของแมปนี้จริงๆมันน่าจะไม่ใช่ความลับนะแต่ว่าผมไม่รู้นะครับเนี่ยเราสามารถมาดูตรงนี้ได้ โอ้ my god เลย โอ้โหนี่คือห้องคนควบคุมหรือเปล่าวะเนี่ย Toilet paper tissue นะครับ เข้าห้องได้ห้องนอนเมื่อกี้เราเข้าตรงนี้ไปแล้วใช่ไหมครับเป็นอพาร์ตเมนต์ใครก็ไม่รู้นะครับเดี๋ยวลองเข้าตรงนี้ดู เป็นร้านสะดวกซื้อโอ้ my god ผมมาทำไมวะเนี่ยได้คุยได้คุยไม่ได้นี่เป็นคนจริงๆไหมเนี่ยดูข้างนอก map ดูเฮ้ยตรงนี้คุยได้ตรงนี้คุยได้ เฮ้ยมันบอกมันหิวอ๋อถ้าอยากจะเป็น inspector นะครับก็สามารถเป็นได้เหรอโอ้ my god ผมจะไล่กัดหมอนี่คุณผู้ชมเฮ้ยอย่าหนีไปไหนพ่อหนุ่ม ไม่ถึงวะ <laughs> ไม่ทันจะไล่กัดหมอนี่คุณผู้ชม เขาหนีใหญ่เลย <laughs> หนีใหญ่เลยอย่าหนีดิ <laughs> ไม่นะเอ้ยกัด กัด เอ้า ไม่ตายโอเคโอเคผมคิดว่า map Subway Surfer แต่ว่าอยู่ใน Roblox เนี่ยก็จะมีประมาณนี้แหละนะครับคุณผู้ชมครับคุณผู้ชมอยากให้ผมเล่นแบบไหนอีกนะครับที่มาจากใน TikTok นะคอมเมนต์ไว้ด้านล่างนะครับและคุณผู้ชมคนไหนที่ยังไม่ได้ติดตาม TikTok ของผมนะครับก็เข้าไปติดตามกันได้นะครับสำหรับคลิปนี้ไปละจู้บ๊ายบายไปแล้วครับ